คำว่าสถาบันน่ะมีความสำคัญสำหรับพวกเรายังไง ตั้งแต่ลืมตาเกิดขึ้นมาบนแผ่นดินไทยอ่ะไม่เคยเห็นครั้งไหนที่ พระมหากษัตริย์ทำร้ายประชาชน ไม่เคยเห็นว่ามีเหตุการณ์วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะแล้วพระมหากษัตริย์ไม่ลงมาช่วยแล้วก็ดูแลประชาชน
วาง
ทุกๆครั้งที่ประชาชนของพระองค์เกิดปัญหาต่างๆทั้งทางด้านของภัยธรรมชาติ แล้วก็ปัญหาต่างๆ ความยากจนต่างๆ ท่านจะลงพื้นที่เพื่อจะไปดูแล แล้วก็แก้ไข จนถึงปัจจุบันนี้อาจจะมีน้องๆรุ่นใหม่ ๆ ที่ไม่ได้สัมผัสกับร.9ของเราอะนะคะ อาจจะ รู้จักร.10ซึ่งคิดว่าทุกคนคงสัมผัสได้เหมือนกันว่าท่านทำอะไรให้ประชาชนบ้าง ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผย เศรษฐกิจพอเพียงก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาเนี่ย ความเดือดร้อนข้าวยากหมากแพงต่างๆอ่ะ เราคงสู้กับมันไม่ได้ ถ้าเราไม่เอาคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะคะ ก็อยากฝากทุกๆคนนะคะ ว่าอยากให้ทุกๆคน ให้เทิดทูนสถาบันให้มากค่ะ เพราะว่าไม่มีประเทศไหนที่พระมหากษัตริย์จะดูแลประชาชนแบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ